สวัสดีค่ะ ดิฉันมานำเสนอโครงการการเพิ่มผลผลิตและมูลค่าสับปะรดด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะ ซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์ม BCE นะคะ จากที่เราได้รับปัญหานะคะจากชุมชน หมู่บ้านศพห้วย ตำบลจอมหมอกแก้ว อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงรายนะคะ เขาปลูกสับปะรดพันธุ์ภูแลนะคะ มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าแล้วนะคะ ในปัจจุบันนี้เขาได้พัฒนาระบบการปลูกเป็นแบบเกษตรอินทรีย์นะคะ แต่ปัญหาที่เขาพบก็คือเมื่อเขาใช้การปลูกวิธีการปลูกสับปะรดแบบเกษตรอินทรีย์นะคะ ผลผลิตนะคะที่ได้ก็จะได้ผลผลิตต่ำนะคะ แล้วเขาก็พยายามคิดนะคะว่าเอ๊ะเขาจะเพิ่มมูลค่าของสับปะรดได้ยังไงนะคะ เขาก็อยากจะแปรรูปสับปะรดนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะทำในรูปแบบไหนดีนะคะ ทางเราก็จะเข้าไปช่วยนะคะในเรื่องการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะคะของสับปะรดด้วยนะคะ แล้วก็มีปัญหาว่า ผู้ที่เข้ามารับซื้อสับปะรดนี้ก็เข้ามาไม่ต่อเนื่องนะคะทำให้บางครั้งสับปะรดก็ตกค้างนะคะอยู่ที่ชุมชนนะคะไม่สามารถจำหน่ายได้นะคะ ทางเราก็จะเข้าไปช่วยชุมชนนะคะ ในด้านนะคะ1ก็คือการเพิ่มผลผลิตนะคะโดยการใช้ปุ๋ยชีวภาพนะคะช่วยนะคะเชื้อราไมโครไรซานะคะจะเข้าไปช่วยในการเพิ่มผลผลิตสับปะรดให้แก่ชุมชนนะคะแล้วก็ใช้ Smart NPK Application ช่วยนะคะในการติดตามนะคะปริมาณของธาตุอาหารที่จำเป็นนะคะในการเจริญเติบโตของสับปะรดนะคะจากนั้นเราจะช่วยในเรื่องการแปรรูปสับปะรดด้วยนะคะว่าจะอยู่ในรูปแบบต่างๆนะคะทำเป็นผงหมักเนื้อทำเป็นไวน์สับปะรดและทำกระดาษจากใบสับปะรดนะคะ อีกทั้งเราก็จะช่วยในเรื่องการหาช่องทางการจำหน่าย นะคะก็จะมีการอบรมในเรื่องการจำหน่ายแบบออนไลน์นะคะอบรมในเรื่องการวางแผนการตลาดนะคะเพื่อให้จำหน่ายได้มากขึ้นนะคะซึ่งก็จะมีตัวชี้วัดนะคะของโครงการนะคะที่เราจะทำในระยะเวลา3ปีนะคะก็ได้แก่ผู้เข้าร่วมนะคะ อบรมในโครงการเข้าร่วมโครงการ นะคะแล้วก็ผู้ไป นำองค์ความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์นะคะนอกจากนั้นก็มีเรื่องจำนวนของผลิตภัณฑ์นะคะที่เกิดขึ้นจากสับปะรดนะคะที่มีการแปรรูปแล้ว นะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์นั้นก็จะมีคุณภาพนะคะอย่างน้อยก็ได้รับ มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ นอกจากว่า จะมีกลุ่มเกษตรกรนะคะที่เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วนะคะก็อาจจะมีกลุ่มเยาวชนนะคะเข้าร่วมด้วยนะคะซึ่งก็จะเป็นตัวชี้วัดนะคะที่เกิดขึ้นในโครงการนี้นะคะภาพรวมของโครงการนะคะก็จะอยู่ในสไลด์นี้นะคะซึ่งก็จะประกอบด้วยปัญหานะคะของเกษตรกรนะคะที่เราพบนะคะแล้วก็ส่วนตรงกลางนะคะของสไลด์นี้ก็แสดงให้เห็นว่าเราจะมีองค์ความรู้แล้วก็เทคโนโลยีนะคะที่จะเข้าไปช่วยเกษตรกรหรือชุมชนนะคะด้วยวิธีการไหนบ้างนะคะซึ่งก็ได้เกริ่นไปบ้างแล้วข้างต้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือช่วยอบรมนะคะเรื่องการวางแผนการตลาดนะคะแล้วก็ วิธีการที่จะจำหน่ายแบบออนไลน์นะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะช่วงระยะเวลา3ปีนะคะหรือ2ปีก็น่าจะเห็นผลแล้วนะคะก็คือชุมชนก็จะเกิดความยั่งยืนขึ้นมานะคะจากองค์ความรู้ที่เราถ่ายทอดให้นะคะชุมชนมีความพร้อมนะคะที่จะพัฒนาชุมชนนะคะพัฒนาตนเองนะคะโดยปกติเขาก็จะรวมกลุ่มกันอยู่แล้วนะคะก็จะร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆเพื่อพัฒนาชุมชนนะคะปลูกป่านะคะพัฒนาพื้นที่ส่วนรวมแบบนี้เป็นต้นนะคะ จากการที่มีเยาวชนเข้าร่วมโครงการก็ทำให้โครงการนั้นเกิดความยั่งยืนได้นะคะชุมชนอยู่ได้ด้วยตนเองค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ